คืนนรกสาปสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง คืนนรกสาปตอนที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนจะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ชานนท์และดาราต่างก็ตื่นเต้นดีใจกันสุดขีดที่ค้นพบเคล็ดวิชาปราบจอมพรายกุณาโดยบังเอิญที่สุด ทว่ากลับต้องหน้านิ่วคิ้วขมวดกันอีกครั้ง เมื่อปู่จอมบอกเช่นนั้น ปู่แล้วเราจะไปหาแผ่นทองแดงรูปดาวห้าแฉกที่ว่านี่ได้จากที่ไหนล่ะครับ ทวดจันบอกไว้หรือเปล่า ชานนท์เอ่ยถามขึ้น ไม่ได้บอก เฮ้อรู้เคล็ดวิธีแล้ว แต่ถ้าไม่มีแผ่นทองแดงรูปดาวห้าแฉก มันก็ไม่มีความหมายอะไร ปู่นี่แสดงว่าแผ่นอาคมที่สะกดมันไว้ถูกทำลายใช่ไหม สางกุณามันถึงได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีก ใช่ แต่ข้าก็นึกไม่ออกว่า แผ่นทองแดงรูปดาวห้าแฉก ซึ่งครั้งสุดยอดแล้ว มันเสื่อมลงได้อย่างไร ใครเป็นคนทำให้มันเสื่อม ปู่ เรื่องนี้ผมจะสืบเสาะเอง มันจะต้องมีใครสักคนแน่ที่ทำให้แผ่นอาคมที่ทวดจันสะกดมันไว้เสื่อมทรามลง แล้วตอนนี้เราจะเอายังไงครับปู่ ชานนท์ถามเสียงตื่นเต้นไม่หาย เราช่วยกันวิเคราะห์ถึงแผ่นทองแดงก่อน พ่อเฒ่าจอมเอ่ยเสียงขรึม ถ้าลักษณะนี้แสดงว่าหลุดจากหน้าอกไอ้สางกุณาและตกแถวๆนั้นแน่นอน ปู่หมายถึงตกแถวแถวเนินไผ่สีสุกใช่ไหมครับ ใช่ งั้นเราไปค้นกันเดี๋ยวนี้เลยดีไหมคะ ดารารีบเสนอประสาคนใจร้อน ยังก่อน เพราะเวลานี้เท่ากับงมเข็มในมหาสมุทรดีๆนี่เอง แต่ถ้ารู้วิธีก็จะง่ายนิดเดียวเท่านั้น รู้วิธี ชานนท์และดาราหลุดปากพร้อมๆกัน ใช่ งั้นปู่ก็มีวิธีแล้วน่ะสิ อืม ส่วนจะได้ผลหรือไม่นั้นก็ต้องลองดูนะ จากนั้นเฒ่าจอมก็บอกวิธีให้กับทั้งสอง ครับปู่ ผมจัดการเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวก่อนชานนท์ เอ็งถอดเสื้อให้ปู่ดูสิ ทำไมหรือปู่ ชานนท์ย้อนถามนิดนึง ข้าจะดูนะสิว่า แค่แต่งงานคืนเดียว พร้อมเห็นกระดูกซี่โครงไหม เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรด้วยกับงานที่เราจะทำล่ะคะปู่ ดาราสอดถามเพราะรู้ว่าปู่จอมจะหาเรื่องผ่อนคลายความตึงเครียด เกี่ยวสิวะเกี่ยวมากทีเดียวแหละเกิดชานนท์มันใช้พลังมากจนเกินไป ปู่ก็จะให้มันพักผ่อนเสียหน่อยและโดบยาเติมพลังแก่มันไง งั้นปู่ดูเลยครับชานนท์บอกเสียงระรื่นพร้อมกับถอดเสื้อยืดแขนยาวออกในทันใด แล้วโยนเสื้อพาดพนักเก้าอี้ ดาราหน้าแดงขึ้นมาอีกรีบเบือนหน้าไปทางอื่นบ่นอุบอิบ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะ นี่ไงชานนท์สิ่งที่ข้าต้องการ อะไรหรือปู่ ดาราเอ็งหันมามองหน่อยสิ เธอรีบเอ่ย ปู่ดาราไม่มีอารมณ์จะตอบโต้คารมใดๆกับปู่นะเพื่อนของดาราสองคนถูกมันเอาตัวไปเป็นหรือตายก็ยังไม่รู้ได้ เออ ข้าไม่ได้พูดเล่นหรือยั่วแย่อีกหรอกนะคราวนี้ข้าพูดจริง เอ็งดูกลางหลังชานนท์มันสิ มันมีไฟเม็ดเล็กๆถึงห้าเม็ดในตำแหน่งคล้ายรูปดาวด้วย ดาราหันไปมองและขยับเข้าใกล้ต้องเบิกตากว้างหลุดปากเบาๆ อุ๊ยแปลกที่สุดเลย เห็นไหมข้าไม่ได้โกหกพกลมข้าเห็นมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้ว เมื่อกี้เคล็ดวิธีปราบพรายกุณาบอกว่า คนเกิดวันเพ็ญพุธกับคนมีไฝรูปดาวห้าจุดติดหน้าอกหรือกลางหลังเท่านั้น ที่จะสะกดมันอยู่ชั่วนิรันดร์ ทวดจันทร์ของพวกเองนั้นเกิดวันเพ็ญพุธแน่นอนถึงเอามันอยู่ แต่ชานนท์เองมีไฟตำแหน่งรูปดาวห้าแฉก ก็เข้าตำราเพราะงั้นเองเริ่มแผนได้ ครับปู่ผมจะเริ่มเดี๋ยวนี้แหละ ชานนท์รับคำพร้อมกับคว้าเสื้อยืดแขนยาวตัวเดิมมาสวมรวดเร็ว หันไปพยักหน้าให้กับดาราเธอขยับตัวเตรียมพร้อมอยู่แล้ว จากนั้นหนุ่มสาวทั้งสองซึ่งมุ่งมั่นในอันที่จะปราบเพศภัยให้กับหมู่บ้านตนเองก็เพ่นลงเรือนของปู่จอมไปรวดเร็ว อ่าคืนลูกใหม่ย่อมดีกว่าคลื่นลูกเก่าอย่างแน่นอน อินทันนอนมือก่ายหน้าผากอยู่ในห้องนอนบ้านของสีบัวผู้เป็นเมีย แต่ไร้เงาร่างของสีบัวซึ่งตกเป็นบริวารของสางกุณาไปโดยสมบูรณ์แบบแล้ว สร้างความเจ็บปวดให้กับหนุ่มใหญ่เป็นที่สุด โดยเฉพาะในเวลากลางวันซึ่งมนตราอาถรรพ์ของสางกุณาที่สะกดอินทันไว้เสื่อมคลายลงไปไม่น้อย เขารู้สึกตัวบ้างเป็นบางครั้ง เช่นเวลานี้ เราจะทำยังไงถึงจะเอาสีบัวกลับมาเป็นของเราเหมือนเดิมได้นะ แต่เราก็กลัวท่านสางเหลือเกินท่านมีอำนาจเหนือจิตใจเรา อินทันพึมพำสะดุดหยุดลงเมื่อมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ใคร ถามพร้อมกับลุกไปโดยอัตโนมัติ ฉันดาราไง ฮะ บริวารเอกของจอมพรายกุณาหลุดปากด้วยความดีใจ เพราะชื่อดาราเป็นที่ต้องการของผู้เป็นนายจึงรีบถอนกลอนประตูรวดเร็ว ภาพที่ปรากฏต่อหน้าอินทัน กลับมีชานนท์ยืนเคียงคู่ดาราด้วยจึงทำท่าจะปิดประตูต้องชะงักเมื่อชานนท์รีบเอ่ยขึ้นว่า น้าอินทันผมจะเอาน้าสีบัวมาให้ เอ็งพูดอะไร ผมบอกว่าผมจะเอาน้าสีบัวกลับคืนมาให้ อินทันมีสีหน้าชนิดหนึ่งรีบถาม เอ็งต้องการอะไร ผมต้องการความช่วยเหลือจากน้าบางอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนกับน้าสีบัวไง ถ้าสนใจไปกับผมที่บ้านปู่จอมเดี๋ยวนี้แต่ถ้าไม่สนใจผมจะกลับ ไปทำไมที่นั่นมีอะไรพูดกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ อินทันยื่นคำขาด พูดที่นี่น้าอินทันจะโดนพ่อแม่เพลินตาเพลินใจทำร้ายเอาได้แต่ถ้าไปพูดที่บ้านปู่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมรับรองความปลอดภัยของน้าทุกอย่าง ไม่มีใครทำร้ายข้าได้ หนุ่มใหญ่บ้านดงมะไฟทำท่าพยองขึ้นกลับต้องตาเหลือกเมื่อดารากระชากมีดด้ามงาอาคมออกมาซึ่งอินทานรู้ฤทธิ์ของมีดเล่มนี้ดีเพราะเคยโดนมาแล้ว มีดเล่มนี้ทำอะไรน้าได้ไหม
ดาราถามพร้อมทั้งเงื้อง่ามมีดจะจ้วงแทง
อย่าข้ายอมแล้ว สมุนเอกสางกุณาร้องลั่น เรี่ยวแรงและพละกำลังเหือดหายลงไปไม่น้อยเพราะแพ้ทางกันนั่นเองชานนท์เดินเข้ามาตวัดเท้าซ้ายเข้าข้อพับด้านหลังของอินทันรวดเร็ว โอ้ย อินทันก้นกระแทกพื้นหลุดปากออกมาหน้าตาเหเก ลุกไม่ขึ้น หนุ่มสาวทั้งสองเข้าประชิดโดยชานนท์ใช้ด้ายสายสิญจน์ของปู่จอมมัดข้อมือหนุ่มใหญ่ติดกันรวดเร็วไม่ผิดใส่กุญแจมือแบบตำรวจ โอ้ยร้อนเหลือเกินเอาไอ้นี่ออกจากมือข้าทีเถอะ ออกแน่ถ้าหากเราตกลงกันได้ชานนท์บอกเสียงกระหึ่ม แต่เองหรือแม้แต่ปู่จอมก็ไม่มีวันเอาชนะท่านสางได้ อินทันไม่วายเอ่ยอ้างอำนาจของสางกุณาขึ้นมาข่มขู่สองหนุ่มสาว เรื่องนั้นว่าทีหลังแต่เรื่องที่จะพูดกันเดี๋ยวนี้ถ้ายอมไปกับผมแต่โดยดี ดาราก็จะไม่เฉาะกระบาลด้วยมีดอาคมนั่นแต่ถ้าไม่ยอมไปแล้วก็เจอแน่และไม่มีวันได้ตัวน้าสีบัวกลับคืนมาอีกตลอดไป จะเลือกเอาอย่างไหนล่ะ เอ็งทำตามที่พูดได้แน่นะ ถ้าไม่ได้ผมจะพูดทำไมคนอย่างผมถ้าไม่มีดีซางกุนาก็คงไม่เพ่นหนีถึงสองครั้งอย่างที่รู้ งั้นข้าไปกับเอ็ง บอกข้าสิต้องการให้ข้าทำอะไร ไปพูดกันที่บ้านปู่จอมชานนท์ตัดบทเสียงเข้มจัด จอมจักบุมองผลงานของหลานชายและหลานสะใภ้แล้วหัวเราะ <laughs> เยี่ยมไปเลยว่าไงไอ้อินทันอยู่ดีๆยอมไปเป็นขี้ข้าไอ้พรายกุณามันทำไมสนุกนักหรือวะ เรื่องของข้า เอองั้นก็ลองชิมนี่หน่อยในเมื่อเป็นเรื่องของเอง โอ้ย อินทันร้องลั่นใบหน้าบ่งบอกอาการเจ็บปวดสุดขีดเมื่อเจอหวายอาคมของพ่อเฒ่าจอมหวดเข้าที่กลางหลัง แปลกประหลาดที่สุดที่ไม่ทราบว่าปู่จอมทันไปคว้าเอาหวายมาจากไหนทั้งๆ ทที่ก็ยืนมือเปล่า ร้องทำไมวะ ปู่จอมไม่มีทางเอาชนะท่านสางได้เป็นอันขาด ก็ไม่แน่แต่ที่แน่ๆพ่อข้าเคยเอาชนะมันมาแล้วเมื่อหกสิบปีก่อน ครั้งนั้นท่านสาง ครั้งไหนก็เสร็จทั้งนั้น จอมตะคอกใส่ นี่อินทันเอ็งพยายามเป็นตัวของตัวเองสิ อย่าตกอยู่ในอำนาจของไอ้กุณามันสิวะ เอ็งอย่าลืมสิสีบัวเมียเอ็งก็โดนไอ้กุณาแย่งไปครอง เอ็งไม่เจ็บแค้นบ้างหรือวะ พ่อเฒ่าจอมเริ่มเข้าเรื่อง ข้าทำอะไรท่านสั่งไม่ได้ท่านสั่งมีอำนาจเหนือจิตใจข้าเหลือเกิน อินทันสารภาพออกมาเสียงเครือสถาน เราจะต้องพยายามสิวะ พี่อินทันเรามาร่วมมือกันเถอะเพื่อกำจัดสางกุณา ฮะกำจัดสางกุณา ใช่มันเป็นผีพรายตายซากที่ฆ่าคนไปแล้วนับร้อยร้อย ที่สำคัญมันเอาสีบัวเมียเองไปครองไม่ยอมส่งคืนแม้ทุกวันนี้ เออจะต้องรู้จักเอาชนะบ้างสิวะ เท่าจอมจากบุกล่อม แต่ท่านสางมีมนตราอาถรรพ์เหลือเกินปู่จอมก็รู้ดี ข้าพบวิธีเอาชนะมันแล้ว แต่จะต้องร่วมมือกันหลายฝ่ายโดยเฉพาะเองนะอินทัน งั้นก็ว่ามาสิ ตอนนี้เองบอกข้าสิ มีสติสัมปชัญญะครบบริบูรณ์หรือไม่ จอมถาม ก็ดีกว่าทุกวัน แต่ เอาละเอาละ นับแต่นี้เป็นต้นไป เองจะต้องอยู่ในความคุ้มครองของข้า กับหลานข้าทั้งสองนี้ จะไม่มีใครทำอะไรเองได้ แต่พอตะวันตกดินแล้ว มนตราอาถรรพ์ที่ท่านสร้างเสกใส่ตัวข้าก็จะมีอำนาจมากขึ้นถึงสิบเท่า ข้าจะไม่รับรู้ผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ข้ารู้ ข้าจะทำให้เองมีสติ แม้จะไม่เต็มร้อย แต่ก็ยังพอรู้สึกตัวได้บ้าง จากนั้นเองก็ทำงานให้ข้ากับชานนท์ ขณะเดียวกัน ถ้างานสำเร็จ เองก็จะพ้นจากอำนาจของมันโดยสมบูรณ์ ส่วนสีบัวก็จะหลุดพ้นจากอำนาจของไอ้สางกุณาเช่นกัน และจะกลับมาเป็นเมียของเองเช่นเดิม เวลานี้เองอยากให้สีบัวกลับมาหาเองไม่ใช่เหรอ ปู่จอมช่วยข้ากับสีบัวได้แน่นะ ข้าช่วยได้หากเองร่วมมือ พูดแค่นี้คงเข้าใจนะ อินทันพยักหน้า ข้าเข้าใจแล้ว จะให้ข้าทำยังไงว่ามาเลย ข้าจะทำตามที่ปู่บอกทุกอย่าง อันดับแรก เองจะต้องอยู่ในอานัตของข้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พ่อเฒ่าจอมจากบุบอกเสียงเฉียบขาด หนุ่มใหญ่พยักหน้าอีกครั้ง ได้ คืนนี้ข้ากับชานนท์และดาราจะบุกรังของมัน โดยไอ้เองเป็นคนนำทาง โอ้ อินทันหลุดปากตาลุกโพลง บ่งบอกถึงอาการหวาดกลัวสุดขีด ดาราก้มลงถาม น้าอินทันกลัวหรือว่าไม่อยากนำทางพวกเราเข้าไป ทั้งสองอย่างนั่นแหละ ก็อย่างที่ข้าบอกเมื่อกี้ พอตกกลางคืนข้าจะกลายเป็นบริวารของท่านสางโดยสมบูรณ์ ช่วยใครไม่ได้หรอก นอกจากทำตามคำสั่งท่านสางเพียงอย่างเดียวเท่านั้น งั้นคืนนี้มาลองดูว่าพวกเราจะช่วยให้เอ็งหลุดพ้นจากอำนาจของมันได้หรือไม่ ปู่จอมจะทำยังไง มีก็แล้วกัน งั้นถ้าทำได้ข้าก็คงเป็นฝ่ายปู่จอมได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ข้าก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เป็นอารู้กันนะ ตกลงตามนี้ เราเริ่มคุยกันหาข้อมูลต่างๆ เพื่อจะทำงานในคืนนี้เสียก่อน เอ็งพอจะรู้อะไรอะไรเกี่ยวกับตัวสางกุณา และเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เกิดเรื่องไหม ข้าก็พอรู้บ้างแต่บางอย่างก็เลือนลางเต็มทีปู่ถามมาสิ เอ็งตกเป็นบริวารของมันตั้งแต่เมื่อไรด้วยวิธีใด อินทันมีสีหน้าตื่นตระหนกต่อคำถามของพ่อเฒ่าจอมจนเห็นได้ชัด
เมื่อการทะลัก
ท่วมตัวแล้วทบทวนเรื่องราวต่างๆในคืนนั้น คืนนั้นจันทร์กระจ่างฟ้าอินทันหนุ่มใหญ่ซึ่งยึดอาชีพเป็นพรานส่องสัตว์มาหลายปีแล้ว นับว่าเป็นมือฉมังไม่น้อย ถ้าคืนเดือนหงายโดยเฉพาะคืนจันทร์กระจ่างฟ้าเต็มที่เช่นนี้ ซึ่งจะมีกระต่ายออกมาล้อแสงจันทร์ นั่นหมายถึงสัตว์โลกผู้น่ารักเหล่านั้นจะตกเป็นเหยื่อกระสุนของเขาคืนละไม่น้อยกว่าสิบตัว ถ้าเป็นคืนเดือนมืดเขาจะใช้โคมไฟติดหน้าส่องสะกดดวงตาอีเห็น แล้วสอยร่วงจากต้นไม้ด้วยความแม่นยำ ซึ่งไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว แต่ถ้าเป็นคืนข้างแรมสัตว์ป่าที่หากินในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเก้งกระจงแม้กระทั่งไก่ป่าก็ไม่มีทางรอด แม้นางผันผู้เป็นแม่จะขอร้องให้หยุดการส่องสัตว์ เพราะนางเห็นว่าผู้เป็นบุตรชายล้างผลาญชีวิตสรรพสัตว์ทั้งใหญ่และเล็กมานับร้อยร้อยชีวิตแล้วก็ตามที โดยบอกแก่บุตรชายว่า มันเป็นการสร้างบาปกรรมอย่างมหันต์เพราะชีวิตใครใครก็รัก แต่ทว่าอินทันเหมือนหูทวนลมหาได้ฟังคำทัดทานของนางผันผู้เป็นแม่ไม่ คงก่อกรรมทำเข็นหนักข้อกว่าเก่าเข้าไปอีก คืนนี้จันเต็มดวงอินทันคอนปืนแก๊ปด้วยมือซ้ายที่หน้าผากติดโคมไฟฉายคล้ายพนักงานเหมืองแร่เขากดสวิตช์ไฟฉายค้างไว้โดยส่ายหน้าสอดส่องมองหาเหยื่อตามพื้นที่อันเป็นแหล่งของกระต่าย จนกระทั่งมาถึงเนินจอมปลวกขนาดใหญ่ใต้กอไผ่สีสุก ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงคล้ายคนหักหน่อไม้ดังขึ้น ที่กอไผ่สีสุก จึงมุ่งหน้าเดินเข้าไปยังที่มาแห่งเสียงนั้นโดยอัตโนมัติ ภาพที่ปรากฏยังเบื้องหน้าทำให้อินทันเบิกตากว้าง ตะลึงลานอยู่กับที่ ชายฉกรรจ์รูปร่างสูงใหญ่ผู้หนึ่งเปลือยกายตลอดกำลังใช้สองมือยกขาอวบขาวของสาวรุ่นนางหนึ่งขึ้นอย่างพอเหมาะพอเจาะ จนเห็นอวัยวะเพศเด่นชัด พริบตานั้นชายฉกรรจ์คนนั้นประคองอวัยวะเพศของตนเองด้วยมือซ้าย จ่อแล้วออกแรงกดกระแทกอย่างรุนแรงคล้ายกระหายจัด ว้ายสาวรุ่นนางนั้นหวีดร้องขึ้นสุดเสียงแล้วหมดสติไปในบัดดล เนื่องจากขนาดของชายผู้นั้นมหึมาเกินที่จะรับได้ ยังมีความยาวที่เกินมนุษย์มนาอีกด้วย มันคนนั้นยังกดลึกและขยับเข้าออกรุนแรงไม่ปราณีปราศัยใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเดียวเท่านั้นมันคนนั้นก็บรรลุจุดสุดยอด แปลกประหลาดมหัศจรรย์ท้องของหญิงสาวผู้นั้นพองขึ้นราวกับคนท้อง พอชายคนนั้นถอนอวัยวะเพศออก ปรากฏว่ามีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนตามมา คุณพระคุณเจ้า สิ่งประหลาดที่ออกมาจากท้องสาวรุ่นคนนั้นคือ ทารกเพศหญิงร้องไห้จ้าเพียงครั้งเดียว จากนั้นกลับกลายเป็นหญิงสาวสคราน มีอาภรณ์คลุมกายสีขาวบางเบา เดินหายลับเข้าไปในกอไผ่สีสุก โดยไม่ชนอะไรเลย จากนั้นมันผู้นั้นก็กระทำเช่นเดียวกับครั้งแรก มีทารกออกมาและก็เช่นเดิม ที่เจริญเติบโตรวดเร็วราวกับเนรมิต เป็นอยู่เช่นนี้จนครบร้อยคนพอดิบพอดี ชายผู้นั้นจึงยุติการกระทำอันสุดแสนจะประหลาดมหัศจรรย์นั้น และหญิงคนนั้นก็แห้งลงกลายเป็นผีพรายตายซากในวินาทีนั่นเองโปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ